ตอนนี้ ขบวน 258 นะครับกำลังจะข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำแควนะครับ
小心，现在火车就来了，请站在红白线的后边，或者站在桥的阳台，这是你的安全。谢谢。
ปู่ GEK 4038 นะครับทำขบวน 258 นะครับ
小心，现在火车就来了，请站在红白线的后边，或者站在桥的阳台，这是你的安全。谢谢。
เดี๋ยวขบวน 258 นะครับ จะจอดที่ป้ายหยุดรถนะครับ แควใหญ่นะครับ
จอดตรงนี้ เขาไม่จอดตรงนี้ ตรงนี้เขาไม่เอา เขาต้องเลือก
อาจจะออกมาหลัง
น่าจะได้อยู่เพราะว่า259มันกว่าจะถึง
ขบวน 258 นะครับ จอดอยู่ที่ป้าย หยุดรถแควใหญ่นะครับ ทำขบวนโดย ปู่ GEK 4038 นะครับ
ป้าเสื้อสวยนะ
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวน 258 นะครับ เคลื่อนขบวนออกจาก ป้ายหยุดรถสะพานแควใหญ่ไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ